สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันศุกร์ ที่15เด้อพี่น้องเด้อ เดือนมีนาพี่น้องค.ศ. 2567พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางบ้านนาเหมืองหน่อยพี่น้อง อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เพิ่นเปิดทุกมื้อวันเสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการอยากได้งัว หรือว่าอยากขายงัวขายควายมาได้พี่น้องมาโลดแต่ว่าอย่ามาสายหลายล่ะ ตลาดเขาเจ้าไหว้กัน2 โมง 3 โมงเขาเจ้าก็ไหว้ได้พี่น้องเขาเจ้าซื้อกันตั้งแต่ตี 3ตี 4พุ่นเด้ เขามาแต่ดึกๆมาลัดอยู่ตลาดพี่น้อง บางทีเขาเจ้าเขามาเขาเจ้าก็ซื้อขายกันได้ดึกๆพุ่นเด้ รอบที่สวยจะเป็นเกษตรกรพี่น้อง เกษตรกรผู้อยากได้งัวราคาถูกก็อย่ามาสายเด้อพี่น้องมาแต่เช้าๆคือนายห้อยเพิ่นมา ตี 4ตี 3ตี 4แล้วมาฮอดตลาดโลดงัวควายกำลังเข้าพี่น้องตลาดเฮาเลือกซื้อก่อนหมู่เฮาก็ได้ราคาแรกพี่น้อง ถ้าเฮา มาสายซื้อสุดท้ายเขาเจ้าก็เป็นมือหนึ่งมือสามมือสี่ไปราคามันก็แพงขึ้นไปเรื่อย แต่ว่า มาแต่เช้าเอา ผู้ใดมีควายมีงัวก็เอาเขามาขายได้พี่น้อง ช่วงนี้ราคาก็ถูกแน่เด้อพี่น้องเด้อราคาช่วงนี้ก็ถูกแน่จังหน่อย เพราะว่ามันเป็นราคา งัวช่วงนี้ราคาบ่ค่อยดีพี่น้อง สำหรับผู้สิเอาไปเลี้ยงก็ มาหาซื้อช่วงมันถูกน่ะไปเลี้ยงมันจังบ่ได้ลงทุนหลายพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดไลค์ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์แน่กดไลค์เพื่อให้เปิดการมองเห็นพี่น้องคนยังจะได้เห็นคลิปหลาย ถ้าเฮากดไลค์ก็ คนก็จะได้เห็นคลิปซอยๆกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อก็เป็นการสนับสนุนช่องนำ เป็นการให้กำลังใจคนเฮ็ดช่องพี่น้อง ฝากไปด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำถ้าผู้ยังบ่ติดตามก็กดติดตามไว้นำแน่พี่น้องฝากแน่ ถ้ากดไลค์แหละสำคัญพี่น้องกดไลค์ไปเลย มาละกดซอยๆกดไลค์นั่นล่ะ เพราะว่ามันสิได้เปิดการมองเห็นในพี่น้องที่คลิปเฮาก็สิได้ส่งไปให้คนเบิ่งหลายๆพี่น้องคันเฮาบ่กดไลค์ บ่ซอยกันกดไลค์ก็คลิปก็บ่อยากส่งไปพี่น้อง ก็สำหรับผู้เขามาก็ฝากแน่พี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ราคางัวช่วง ถือตัวละหมื่นละหมื่นจนเต็มรถ โอ้บ่ฮอดหมื่นนี่เนาะ
บ่ฮอด
ตัวละ 6-7 พันนึงพี่น้องยัดจนยัด ฮอดอยู่บ่สุดใหม่ก็ได้
ฮอด
สุดท้ายนี่ 6,000 กว่านึงมันล้นรถด้วยเนาะ โอ้มันเต็มเลยมันเต็มคัก ยัดมันปลากระป๋องบ่เนี่ย งัวมันถือพี่น้องถือบ่ฮอดหมื่นจักตัวอยู่นี่ฮอดหมื่นบ่ล่ะ ตัวท้ายมันถือกระมือเนาะ นี่พี่น้องงัวมันถือเต็มรถพ่อว่า งัวถือเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปอันนี้ลงเคียงเลยมาถึกหน่อยหลายเด้อมื้อนี้แต่ว่าเดี๋ยวแนมหาเจ้าของมันอยู่ นี่ก็ถึกหน่อยงัวรุ่นๆนี่พี่น้องหลายนี่ราคาหมื่นต้นๆนี่ หลายอยู่ เดี๋ยวเรา ถามมึงเจ้าของมันพี่น้อง งัวเถิกหลายมื้อนี่ตลาดอัน หน้าเมืองงัวเถิกงัวเนื้อเขาหลายพี่น้องราคาถูกถูก ตัวละหมื่นกว่าถึงได้พี่น้อง นี่ก็ตัวหนึ่ง นี่ก็งัวเถิกคือกันพี่น้อง เดี๋ยวจะหาเจ้าของมันก่อน แต่ว่าตัวนี้ก็แม่ลูกเถิกคือกันเจ้าของมันต่อรองกันอยู่ มาฟังพี่ฟังพี่ บ่ บักเถิกนี่ขายแล้วไปนี่ ขายแล้วบ่ เท่าไหร่ราคา
ลูกครับ
โอ้อันนี้แม่ลูก
ห้อง20,000
ลูกแม่บ่ลูกแม่ เพิ่นห้อง20,000ลูกจักตัวเหรอ
ประมาณลูกตัวนี้ลูกที่สามครับ
ลูกได้สามแล้วเนาะ
แถวห้าหกหักก็ขึ้นครับ
แขวแปดขึ้นแล้วพี่น้องราคาเศร้าเท่าไหร่ก็
เช้าห้องครับ
เศร้าหนึ่ง20,000พี่น้องราคา20,000แม่ลูกอันบางนี้เด้บัน
ตอนนี้16,500ครับ
บางนี้16,500พี่น้องราคาต่อได้เนาะ ต่อได้ถึงสองพี่น้องห้อยเสี่ยงเบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
627
627
1699
1699เด้อพี่น้องเด้อห้อยเสี่ยงทั้งส่งสวยเพื่อพี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรมาเลยพี่น้อง เพิ่งควายตลาดอันหน้าเมืองหน่อยพี่น้องวันศุกร์ พอพันบ่บางนั้น
ครับ
บักเถิกนั่นเท่าไรราคาเพิ่น
35ครับตัวนั้น
35,000เนาะอันนี้แม่หรือเถิกนี่
เถิกเบิด
โอ้เถิกเบิด
เหลือแต่เถิกผู้
โอ้เลี้ยแต่ตัวเถิกตัวแม่เบิดพอดีพี่น้อง
คู่นี้อยากได้30,000ครับ
นี่ เถิกตัวละ15เนาะ
ครับผม
30,000เพิ่นว่า พูดตัวน้อยนี่ต่อรองเลยอันตัวนั้น35,000บักใหญ่นั่น ราคาต่อได้เนาะ
ครับผม
ของ พอเฟื่องเลยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
087
087
255
255
1017
1017 หอยเฟื่องพี่น้องครับผม
ครับ
ทางบ้านนั่นดอนเครื่องผลเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านหน้าเมืองหน่อยวันศุกร์พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่หลายเด้อควายมีควายบ่หลาย ควายบ่เข้า ควายมันราคาถือเขาเจ้าก็บ่อยากเอามาขายพี่น้องบ่มีควายหลายในมื้อนี้มีควาย 3-4 ตัวพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาสอบถามนะเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลูก งัวดำ ลูกผู้
ลูก
ลูกเถิก
ลูกแรก
แม่ลูกนี่ลูกเท่าไหร่อันจักบาทละแม่ลูกเปิดไป
ได้22ราคาผ่าน
22,000ราคาห้องไว้เนาะ
ราคาห้องครับ
ห้อง 22,000แต่ลูกมันถึกจักบาทนี่
ลูกมันเนี่ยไป 2,500
โอ้ลูกมัน 12,500 ลูกมันนี่พี่น้อง
12,500
12,500แม่บ้านนี้รวมแล้วราคา ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกมัน22
โอ้22แม่บ่ฮอดหมื่นบ่
ว่าถ้าขายแยกมันก็หมื่น
โอ้โอ้หันขายแยกนั่นแพงเนาะแต่ว่าขายร่วมกันนี่ ถูกพี่น้อง นี่แม่ลูก22นึงเด้พี่น้องแม่ลูก
22ลดได้
ราคาเลยยังสิลดได้อยู่ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวลูกแรกเนาะ แม่สมแล้วไป แม่สมให้เขาผสมมันสูงเท่าไหร่ความสูงร้อย
สูงประมาณ135หรือ40
130 135เพิ่นว่าพี่น้อง เป็นงัวไทย ราคา
22,000
22,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้แม่ลูก
ของห้อยนี่พี่น้องห้อยนี่เบอร์ติดต่อเบอร์
093
093
1060
1060
584
แล้วก็
58
584ห้อยนี่ ทางกุดบากเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเข้ามาเลยพี่น้อง
ค่าถูก
เจ้าเขาเจ้าจะได้13,300แต่เขาอยากซื้อเท่าไหร่นี่
12,800
โอ้12,800ซื้อได้ เพิ่นห้อง13,300พี่น้อง ให้ห้อยเพิ่นให้12กับ800
ไปเลย12,800
เนาะนี่ห้อยเพิ่นให้12,800นี่
นั่นให้12,700
เพิ่นให้บ่ขาย เพิ่นจะได้13,300มองขายเลยบ่ นี่พี่น้องงัวเถิกงัวเนื้อ
ไล่หาเลย
งัวเถิกหน่อยหลายได้มื้อนี่พี่น้อง บักเถิกหน่อยเนาะซ้ำนี่ฮอดหมื่นบ่นี่ ประมาณหมื่นกว่าๆเนาะ เขาสิห้อง11,000นี่มาต่อก็สิเหลืออยู่ส้นหมื่นนี่แหละ แต่ว่าเจ้าของมันบ่อยู่พี่น้อง เมื่อนี้งัวเถิกหน่อยหลายๆงัวเนื้อพี่น้องราคาก็บ่แพงเด้ ราคาก็พอซื้ออยู่ ผู้ใดอยากเฮ็ดเชียงเนื้อแล้วเขามาทางอัน บ้านหน้าเมืองหน่อยพี่น้องงัวเถิกหน่อยหลายเขามาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกกันบ่ หรือแม่เดียว
แม่เดียวพ่อผมแยกขายลูกไปแล้ว
โอ้ตัวนั้นขายบ่ตัวนั้น
บ่ลูกมันผมขาย
โอ้ลูกขายไปแล้วเหลือแต่แม่เพิ่นเพิ่นม่านน่ะไปนี่
เขาว่าจังสั้นล่ะ
โอ้ว่าสมเรียบร้อยแล้วเนาะ สูง120เท่าไหร่103บ่
จังหวะเด้อ
เนาะความสูงนี่ประมาณเนี่ยพี่น้อง บ่เกิน130ไปหลายดอก ได้ลูกจักตัวเหรอฮะ
สามครับ
ลูกสามแล้วดิพี่น้อง
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อความสูงก็สิเมตร 3นี่แหละพี่น้องเมตร 30ฮอดบ่ฮอดอยู่ดอก ราคาเปิดไว้เท่าใดล่ะ 15,000โอ้โหโทษ 15,000ว่าติ ราคา
ไปน้ำนะ
ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
ราคาต่อรองได้พี่น้อง มีตัวเดียวนี่บ่
ครับแยกลูกไป
เพิ่นแยกลูกเลี้ยวตัวเดียวพี่น้อง 15,000ราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
240
240
4753
4753เด้อพี่น้องเด้อ อันบักรูปร้อนมันของเฮาเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะงัวถึก งัวถึกเนื้อพี่น้องเฮานี่ก็งัวถึกคือกัน แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ อันนี้แม่ลูก
เนี่ยมึงคนละเด้อแม่นี่เด้อ
แม่ลูก
นั่น
โอ้ตายตายโอ้
เมียมาอันนี้เด้อถอยมึงนะใกล้
ลูกมันบ่นี่ ตัวใดล่ะ 4,000นั่น นี่บ่
บ่ พัน 4,000 บ่เต็มหมดตู้เนื้อฮะ
เพิ่นว่า 4,000ว่าซั่นมันแม่นบ่ล่ะ
5,000 เต็ม
แม่นไอ้มันแค่ไอ้
โอ้มันแฉะอาศัยมันแฉะ
มันแค่
เพิ่นว่า 4,000ว่าซั่น โอ้นี่ระวังพ่อใหญ่จะไปใกล้มันเด้มันดีดไปมันกินเด้
มันกินนมจนโยกเลย
แม่ลูกมันบ่
แม่ลูก
เฮาไผละตา
ของค่อยนี่
โอ้จักได้หลายไปแล้วนี่
อยากได้ 17,000
สองตัวนี่
แม่น
นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 17,000ว่าซั่นทั้งแม่ทั้งลูกมันได้ลูกจักตัวละตา
ตัวที่สองตัวนี้
ลูกสองลูกแม่อย่างดีเนาะ เพิ่นว่าจะได้
ความบริสุทธิ์ละแม่มันน่ะ
โอ้แม่เสียความบริสุทธิ์โดนแล้ว ราคา 17ของคุณพ่อยังล่ะ พ่อยังล่ะเจ้าของวัวพ่อใหญ่ก๊อกทางใดบ้านเฮา
บ้านนิคม
นิคมเนาะ
ผัง 11
ผัง 11มีเบอร์บ่ล่ะศูนย์ศูนย์ยังล่ะ
093
093
489
489
0669
0669 17พี่น้องต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อได้เบิดมือ
เบิดมือ โอ้งัวเหลี่ยเด้ ห้อยเน็ตแล้วเอาแตัวงัวเหลี่ยมา เอามันขุนนี่บ่งัวแบบนี้
ได้
ได้เนาะ ข้อมันซื่ออยู่
มันล่างมันหน่อยมันได้
บ่ มันท้องบ่ โอ้งัวท้องเด้อพี่น้องเด้อขุนบ่ได้งัวท้องเนาะเขาจะเอาไว้ขุน ต้องออกลูกก่อนน้องขุนเพิ่นห้องจักบาทล่ะ
ห้อง 18,500
บ่องขายโอ้
ให้ 17,500
ทางเย็นให้17ล่ะ
ให้ 18,400
โอ้ เพิ่นให้ได้จะได้500
บอก
บ่ฮอดบ่ นี่พี่น้องเป็นงัว
แต่เย็นต่อไอ้แต่เย็นต่อ
ให้ห้อยเย็นห่างเย็นเพิ่นต่ออยู่ เป็นงัวเลยแม่ม่านพี่น้อง
แต่เก่านะยามกันซื้อ
เนาะ ซื้อได้เท่าไรราคาซื้อได้ซ้ำนี่
หลุด17ลงมาครับผมซื้อ
โอ้ถอยลงมาจังซื้อได้อันกะเทินไปบ่ได้เนาะ
6,500พอซื้ออยู่นะครับ
โอ้ ราคาในห้อยพี่น้องแต่ว่าราคาผู้เลี้ยงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ขายกินนี่
เพิ่นให้10ถอย17 6 5 6,500เพิ่นจะได้18,500
ขายได้เสีย พอขายเลยไหม ทำขาย
8,500มองขายพี่น้อง18 18,500แต่ว่ามันม่านเดี๋ยวมันมีลูกที่มันไปเลี้ยงได้อยู่แต่ว่าไปคุณบ่ได้ มันมีลูก ลูกฆ่าลูกในท้องบ่ให้คุณ นี่แหละพี่น้องแต่ว่าในห้อยให้16,500เพิ่นจะได้18 18,500งัวมันสิสูง130 35ความสูง เดี๋ยวเพิ่นต่อรองก่อนอยู่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นต่อรองกันแล้วจังสิถามเบอร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ บักเถิกพี่น้องง้อเถิกง้อเนื้อตีง้อเนื้อพี่น้อง ราคาห้องไว้24,000นี่พี่น้อง สำหรับง้อเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเนื้อสำหรับเขียงเป็นการเป็นงานพี่น้อง24,500หรือ24ซื่อๆ24ซื่อๆเนาะราคานี่สิต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้ครับ
ของหอยนัดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเอาพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
082 ครับ
082
104
แล้วก็
104
104
2350
2350หอยนัดพี่น้องทั้งพังโคนพี่ละ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ค่าอยู่ร้อยเดียว
ขายให้มันสิขายให้มัน
เป็นยังไงหอยเนี่ยมื้อนี่มาแล้วไป
ได้ปลาทูเขียงนึงนะ
โอ้ได้เชียงนึงเลยมื้อนี่โอ้ อย่าลืมเด้อมื้อนั้นเอาควายไปให้เวียดนามได้เวียดนามที่เขาเด้อเขาเจ้าว่าห้อยฟง
ครับผมมีอยู่
เตรียมควายเถิกไปหลายๆเวียดนามเขาแต่ว่าถือได้ราคา เวียดนามซื้อให้ <laughs> เขาเจ้าซื้อถึงเอ้า เขาเจ้าไปซื้ออยู่ดอนถ้อยเนี่ยถือ เวียดนามเขาซื้อถือราคาถือ เนื้อแข็งๆเลยเพิ่นห้องเจ้าบ้านแล้วนี่ งัวเนื้อพี่น้องเฮ็ดเป็นการเป็นงานเท่าไหร่เพิ่นว่า
เพิ่นว่า16
16
ว่าสิเอา
โอ้เขาสิซื้อไปเฮ็ดงานบ่ตา งานอย่างนั้นแต่งานหรืองานบุญ
งานคนตาย
โอ้อยู่ไสบ้าน
โอ้กุศกาพูน
โอ้อยู่กุตกาบ บ่ โอ้บ้านเดียวกันเนาะ16ว่าติ โอ้มันพอซื้อเด้เนาะมันเนื้อหลายเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นอยากได้16ในห้อยเพิ่นมาซื้อไปใส่งานศพเนาะ
บ่แม่น
เขาซื้ออยู่เนื้อมันหลายอยู่ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเนื้องาน16เป็นการเป็นงานมาหาเอารถพี่น้องทั้งพี่ นาเหมืองหน่อยมื้อนี้งัวเถิกหน่อยเขาหลายๆงัวราคาก็พอซื้อเนี่ย ราคาก็พอต่อกันอยู่เขาเจ้าห้อง ผ่านบ่หลายพี่น้องโอ้บักเถิก เอาไปแล้วเนี่ย
ของนวินครับ
โอ้ห่างวิน
15,500
นี่บ่ โอ้15,500ราคาในตลาด
ราคาในตลาด
บ่ได้ส่ง
แต่ว่าคันราคาเมื่อฮอดบ้านย่านเศร้ากลัวอยู่
เศร้าเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า15,500จังนี้ พูดอ่ะมันแม่นบ่ล่ะคือหัวหลอกกันอยู่โอ้ยตัวกันนี่เดียวนี่
26 26
เออว่าสิใครได้ คือตัวกับตัวได้เดียวนี่ <laughs> คือตู้โฮมเพิ่นมาจากบ้านแล้วนี่ เรียกตัวอีกเด้ เรียกตัวอีกเด้
เท่าไหร่
เท่าใดเท่าใด โอ้26เพิ่นว่า15ว่าซั่น
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ26เนาะ
มันบ่มั่นใจนะอยากเว้าอยู่ได้ว่านี่
เนาะ
กูไกลี่
มันคือมายืนเฝ้าโดนแท้พวกคิดว่านะ
เนาะ 26พี่น้องมันไม่ได้ว่า10 15จังไดแม่บักใหญ่เติกบักใหญ่นึง อ๋อ
เอาหัวหน้า
ขอบคุณครับ
ตรงนี้ยังเกิดขึ้นมาหมดมันจะมาขอกินน้ำมูปืนยิงถิ่มนี่
26เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง
เนี่ยยาสูบกันที่มาน้ำน้องน้ำมือ
เอาที่ถ้าจะเอา
ขาดด้วยหัวหน้าเว้ย
16 ลดให้200
200 ที่ได้โพดมัน
มันขาด
ตายโพดเอาหาปัญหาได้
ค่าเนี่ยได้ค่าเกี่ยวงานเนี่ย
เขาเจ้าซื้อไปใส่งานพี่น้อง
เอาหาปัญหากันที่ให้นะ
ขาดที่โพมันขาด
เอาก็เอา700นะ
เอา700 จบพอดี
เอา 600กันที่ให้นั่น
เอาขาย
เอาอีก
600
เอาอีกก็บอก
เอา
15,600พี่น้องนะมันขายแถว บ่แม่นแพงเด้พี่น้อง ที่เรียกเพิ่นห้อง16
96,500
10 10เพิ่นห้อง 16
อยู่บ่แพงกว่าตัว15บ่
เอากระจักเนี่ย
เพิ่นขาย15,600นี่เออเพิ่นห้อง16บ่แพงพี่น้องงัวเถิกงัวเถิกหน่อย เพิ่นซื้อไปใส่งานตัวงาน
นี่เลย
เนาะเนื้อหลายๆนี่งานบุญงาน
สี่สิขาดตัวจังได
ซื้อไปใส่เด้อพี่น้องเด้อมาหาเสี่ยว
หัวหน้า
ตัวนี้15,000
15,000 นึงถึกๆ
ยังไปเอา 500อยู่แต่บ่
อ้าวก็ตีมันไงกูตัวนั้น
จะไปลำไรนะหัวหน้าขาย้เพิ่นไปโลด
โอ
คนบ้านเดียวกันพอไป
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
เออ ขายเพิ่นไปโลดคนบ้านเดียวกัน
อุ้ยมันดีดเด้น่ะ
เนี่ยแต่เขาไปหายไม่ให้ยัง
ก็บ่บายยังไง
15,000บ่ติ
เบิ่งได้ไหม
เออ
โอ้ยพอซื้อพี่น้อง
เอาทั้งสองหมอตัวเดียว
เนาะเป็นงานบ่
เนี่ยตัวนี้นะตับดีเนี่ย
คือบ่ไปเบิ่งแต่อยู่เฮียน <laughs> บ้านนี่
เอามา
เมื่อบ้านเฮาได้ซื้ออยู่ของ
มาซื้ออยู่ตลาดมันจังอันนั้น
อยู่โคกบ้านเฮาขอยแก่มาก
โอเคมันจะไปเฮ็ดไป 15,000พร้อมส่งบ่อาจารย์
ส่งแล้วเนาะบ้านเดียวกันไป
บ่ส่งในบ้านเดียวกัน
ว่าให้พร้อมของยังไง
โอ้แต่เราซื้ออยู่นี่เราใส่ซื้อแต่แกไม่ให้เราเก่าตัว
ว่าพร้อมของยังไง
ฮะ
10,500ขั้วให้น้ำบ่
ว่ายคันเราบอกกับขั้วให้เขาล่ะ
โอ้
ยามป้อนนี่เอาอยู่บ่
เนาะ
โอ้คือหลายแนวแต่ละ
โอ้หันบอกให้ขั้วกับขั้วให้พร้อม เนาะ
นี่ไป
เพราะเอาละเด้นี่เพิ่นสิขั้วให้พร้อมเด้นี่บ่ได้ขั้วยากเด้
มันเป็นดาวอะไรนะ
เนาะนี่พี่น้อง
ว่าต้องแปลเขาจะไปใส่บุญมืออื่นนี่เขา
15,000โอ้ยงัวเถือกหลายมื้อนี้งัวเขาหลาย15,000ว่าซั่น
แค่หลาย
10,000หันละหิเพื่อปะ
เอาตัวทั้งนานั่น
เอาตัวข้างหน้า10,000
นี่ละ
โอ้ทั้งหลังมันรู้
ตัวนี้ละ
มันรู้ไปดีเลย
รูปหลายแท้บ่
ให้เดียวกันคอยเขาไม่ให้
เอาเงินมาจะไปออก
เงินมาเฮ็ดใบให้เพิ่น
หรือจะไปเฮ็ดบ่ใบ
มันรู้ไว้
ไม่ว่าหนาจะไปขี่ไล่เพิ่น
มันรู้เปล่า
ขายให้คุณนายเพิ่น รวยมาคุณนาย300 คุณนาย
มันไม่ได้ยากดอก
ซื้อไปเฮ็ดงานบ่คุณนาย
จ้า
โอ้เป็นการเป็นงานเนาะ
กันกับนาที
บ่อุ้ย
นั่น
แม่ยักเข้าไปข้างหลังเด้นั่นน่ะ
โอ้ ซุปเปอร์ไห้ถือๆเลยนะ
สู้ไม่ถือก็ไปเด้อ อยู่ ทักบาทสักแม่ลูกนี่ ฮะมาออกมาแน่อย่าสิงึกงักงึกงัก
10 ปะ
10ปลาย10เท่าไหร่
14
14ยังมี500อีก แม่ลูกลูกแรกบ่ ลูกแรกเนาะ แม่มันสมอีกแล้วไปนี่ ยังเนาะลูกแม่บ่ เพิ่น14แม่นบ่ล่ะ โอ้ขาย14ขายแล้ว โอ้เพิ่นขายแล้วพี่น้องโอ้ยที่ใดเนาะ เพิ่นจะไปส่งตัวนี้แม่ นี่แหละพี่น้อง14,500ซื้อขายกันในตลาดนี่แหละ เป็นงัวไทยงัวไทยพี่น้อง ไปเอาไปเอาไป เพิ่นขายแล้ว14,500พี่น้อง เป็นแม่นางแม่นางที่บอกมันส้นมันเว้ากวนมันส้นหรอที่บอกเว้าบ่เถือกมันส้นหรอตัว
โอ้ยมีดบาด
นั่นเดี๋ยวมันจะเอาอีกอยู่เดียวนี่
โอ้ย
แม่สาว เว้าบ่ถึกราคา
ปาดเนื้อ
แม่สาว
เลือดออกมันเป็นสีเขียวบาด
งัวหน่อยพี่น้องแม่นางหน่อย สูงกว่า4 เมตร20นี่แหละ ราคาอยู่เท่าไหร่ละหอยไร ห้อยไรห้องไว้เท่าไหร่
ผมซื้อ14ผมขาย15ไง
โอ้ห้องไว้15พี่น้อง ราคาขายเนาะ
ราคาขาย
บ่แม่นราคาห้องราคาขาย
อะไร1,000นะสิน้องไป
เพิ่นสิขาย15ราคา15,000
12แน่ผู้ซื้อ
เป็นแม่นางหน่อยเนาะผู้ใดสนใจโทรมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เงินตัว500เนาะ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ
เบอร์062
062
11
11
74807
74807ห้อยไร่พี่น้องเพิ่นสิขาย15
ขาย15ผมซื้อ14
10เพิ่นซื้อมา14เพิ่นสิขาย15เอากำไร1,000เพิ่นว่า
เอาละ
เพิ่นซื้อเท่าไหร่ก็ราคา26บ่
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นซื้อขายกัน26ในตลาดนี่แหละ เป็นงัวแม่นาง ราคา26,000เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง เป็นแม่นะแม่นางบ่แม่สาวบ่
แม่สาวครับพร้อมสม
โอ้แม่สาวพร้อมผสม สูงเท่าไหร่ความสูง
ประมาณร้อย เกือบสี่แล้วครับ103
103กว่าอยู่เนาะ103กว่าเป็นแม่นาง
ครับ
พร้อมผสมแล้วเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
14,500
14,500พี่น้อง 14,500ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อตัวแม่นี่
ตัวแม่เครื่องดำครับ
เนาะ 14,500เนาะตัวนี้เด้อบัดนี่ เป็นงัวเนื้องัวเถิกงัวเนื้อพี่น้องสูง120เท่าไหร่25ประมาณ125ความสูง เป็นงัวเถิกงัวเนื้อพี่น้องราคาเปิดไปเท่าไหร่
11,000ครับ
โอ้ตัวนี้11,000 11,000พี่น้อง ราคา11,000
ครับผม
ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ส่งบ่เนาะ
ส่งครับผม
ส่ง100โลส่ง100โล
ครับ
ตัวนั้น14เนาะตัวแม่น่ะเนาะ
14
ตัวนี้11,000
ครับผม
ราคาต่อรองได้พี่น้องของเลขาม่อง
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
085
085
454
454
3936ครับ
3936เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง โอ้พร้อมผสมแล้วเนาะสูงเท่าไหร่ความสูง
130บวก
เพิ่นว่า103บวกพี่น้องเป็นแม่นางแม่สาว เขาบ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง ราคาอยู่เท่าไหร่ ราคา20,000กับ1,100พี่น้อง21,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
นี่พี่น้องอันแม่บักเทิกนี่เด้บัด
เล่น
เทิกเล่นี่
13,500
13,500พี่น้อง
คุณได้เด้อเลือดถึง
โอ้เลือดถึงเนาะเพิ่นว่าคุณได้พี่น้อง ราคานี่ตั้งต่อได้อีกเนาะต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
50 โลส่งฟรี
50โลเนาะเพิ่นว่า50โลส่งฟรีของพอฤทธิ์ว่าฤทธิ์พี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
301
301
4167
4167เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรมาเด้อพี่น้องเด้อว่าประกาศให้ห้อยน้อมแน่เพิ่นว่า วันที่20บ่ เพิ่นสิยกเพิ่นสิยกบ้านพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีลูกเขยฝรั่งสิมาเฮ็ดบ้านใหม่หลังใหม่ให้
บ่ได้ไปหามันจะ
เพิ่นสิเลี้ยงในห้อยผู้ใดไปหาไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่น มีในอยู่ในกินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยกเฮียนพร้อมประกาศให้ห้อยน้อมพี่น้องห้อยน้อม ทั้งบ้านนั่น บ้านยิ้วบ่ห้อยน้อมอยู่บ้านยิ้วละ
แอนพี่น้องทางพรเจริญนะครับ
งัวเลี้ยงเนาะ
ครับ
32,000ราคาขาย
มันยังเหลือซุ่มพี่ขั้นได้ขายเนี่ย
โอ้นี่ซุ่มนี่เนาะนี่เพิ่นขายแล้วแม่น่ะพี่น้องยังเหลือซุ่มนี่
ยังเหลือซุ่ม
อันนี้ก็แม่ลูกคือกัน
อันนี้แม่ลูก
โอ้แม่ลูกพี่น้อง
อยากได้อยากอันราคาเอื้น25นะครับ
25แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกจักตัวเลยฮะ แม่นี่สูง 104 ฮอดเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นว่าราคา 25,000 พี่น้อง ลูกเพิ่นลูกแม่บ่ล่ะ
แม่น
โอ้ ลูกแม่พี่น้อง
สมไอ้พันธุ์บากิวนะครับ
บากิวไว้เพิ่นว่า บากิว
ครับ
ราคา 25,000
5,000 บาท ต่อรองได้
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้อง แม่สำหรับแม่นี่ แม่นี่เด้บัดเล่นี่เด้บัดนี่
อีเล่นี่
เล่นี่สูง 135 เนาะ
อีเล่นี่มันเป็นแม่กับลูก
โอ้
แม่กับลูก
จักแข้วใดแล้วนี่ ขุนได้บ่
ขุนได้ครับ ขุนได้
ขุนได้เนาะ
ครับ ราคาแม่กับลูกเนี่ย 35 นะครับ
35,000 ใส่ลูกเพิ่น
โอ้ เดี๋ยวผมไปลูกมาก่อนเด้อ
ครับ ครับ 35 เพิ่นว่าพี่น้อง ตำหนิบ่มีเนาะ เป็นเล่พี่น้อง เพิ่นว่าขุนได้เด้อหัวหลุน นี่พี่น้อง หัวเล่แม่ลูก เพิ่นว่าราคา 35,000 ความสูงก็สิ 135 พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นั่น 24 ความสูง 140 โอ้ นี่ลูกเพิ่นเนาะ ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่อย่างดี โอ้ นี่พี่น้อง ลูกแม่สีแดง ราคาแม่ลูกอยู่ที่
เอิ้นอยู่ 35,000 บาท
35,000 เด้อพี่น้องเด้อ
5,000 ครับ นี่นะครับ
โอ้ ลูกแม่
แดงนะครับ
ลูกงาม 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 แม่นี่ก็ท้องแล้ว
แม่ผสมแล้วนะครับ
เพิ่นว่าแม่ผสมแล้ว ราคาอยู่ที่ 30,000
35,000 ต่อรองได้
ยังต่อได้เนาะ ยังต่อรองได้ อันหมู่นั่นเด้บัดนี้
นี่ก็แม่นครับ นี่สองแม่ลูก
อันนี้แม่กับลูกบ่ แม่เดียว เป็นแม่ แม่ฮ้าง
คนนี้บ่ลูก
ลูกไปอีหล่า ลูกแม่ ลูกได้อยู่บ่ โอ้
แม่ สองตัวนี่
คู่นี่ คู่นี่เนาะ
คู่นี่ฮ้องอยู่ 42,000 นะครับ
42,000
ครับ ฮ้องตัวละ 21
ตัวละ 21 พี่น้อง 21,000 ตัวละ 21 มันมีลูกบ่แม่นั่น
แม่นี่สงสัยว่าสมแล้ว
สงสัยมีลูก แม่นี่ท้องว่างพี่น้อง แม่นั่นสงสัยมีลูกอยู่
ครับ เนี่ย
ตัวละ 21 เนาะ
ตัวละ 21 นะครับ
ตัวละ 21
ก็ต่อมาก็สิลดให้
ต่อลดได้อีกอยู่
ครับ
ความสูงก็สิประมาณ 35 เนาะ
ครับ
เมตร 35 พี่น้อง ความสูง
สอใสรอ
โอ้ งัวก็เนื้อหนังดีอยู่พี่น้อง ยังสดอยู่ คู่นี่ 40 42 บ่
42 ครับ
ตัวละ 11 เนาะ
ตัวละ 21
ราคายังต่อได้เนาะ
ต่อได้ ต่อได้
เพิ่นว่าราคายังต่อได้อีก อันนี้แม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่อยากได้ 15 นะครับเนี่ย
15 มีลูกบ่นี่
ยังบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
ครับ
แต่ว่าได้ลูกหลายแล้วไปนี่
ก็บ่ได้หลายปานใดดอกมื้อนี้
เนาะ
แต่ว่า 12 ตัวอยู่
อยากได้ 15
โอ้ ราคา 15,000 พี่น้อง
นั่นผู้ใดที่การมีงาน อยากได้ผัวใหม่เมียใหม่ก็
เป็นงัวเนื้อเนาะ
ครับ ตีเป็นราคาเนื้อครับ
ตีราคาเนื้อเลยพี่น้อง ราคา 15,000
15,000
ราคาก็ต่อได้ทุกตัว
ต่อได้ทุกตัวครับ
ห้อยแก่เนาะ
ครับ
ทางหนองเบญพี่น้อง ทางพังโคน
นะครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
385
385
6575
6575
กันมีจังใดก็ติดต่อมา
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง
ครับ
ราคานี่ต่อได้ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวได้ 7,500
ตัวผู้กับตัวเมีย
โอ้ เป็นงัวผู้ งัวแม่พี่น้อง สองตัวนี่ 7,000
เออ ฮ้อง 7,500
ฮ้อง 7,500 บัดราคาขายกันสิลดได้อีกอยู่
ราคาขายกันอยู่หั่นละ
บ่ อยู่ 7,500 นี่เนาะ
7,500
นี่พี่น้อง เป็นงัวเถิกตัวหนึ่ง แม่ตัวหนึ่ง ของห้อยลัก เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
065
065
438
438
1455
1455 เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าฮ้องไว้ ราคาขายว่าซั่น 7,500 สองตัวพี่น้อง จักบาทละจะขายเพิ่นน่ะ
ขายเพิ่น 13,500 หนึ่ง
นี่นะบ่
จูงเสียไปงานนี้เป็นจังได๋
เอามาได้ผูกไว้ใส่ตัว
13
อันผูกเสีย
13,500 พี่น้อง เป็นงัวโบด
ไปว่าเป็นหยังเรื่อง
เอามาได้บ่
มีผู้ขายข่อยว่าจะไปให้เจ้า
มันฮู้อยู่พี่น้อง ส่งบ่ ส่งบ่ เพิ่นถามนั่น
เจ้าไปคุยกับคนด้วยนะ
13,500 เพิ่นขายกันในตลาดนี่ละ เขาเจ้าซื้อขายกัน นี่พี่น้อง ก็เพราะราคาก็พอซื้อได้พี่น้อง 13 มื้อนี่ พอซื้อสิตายพี่น้อง ซื้อเลี้ยง ช่วงนี้มาหาซื้อไปเลี้ยงแน่พี่น้อง 13,500 เพิ่นซื้อขายกันแล้ว ไปส่งพร้อมมาซั่นเพิ่นว่า ราคาถูกมื้อนี้ งัวมื้อนี้ราคาถูกพี่น้อง ตลาดนาเหมืองน้อยนี่ ทั้งงัวเนื้องัวอันนั้นพี่น้องพุ้น เขาเจ้าก็แก่ไปเต็มรถพุ้น งัวเถิก ถูกๆ มื้อนี้ ราคางัวก็พอฟังอยู่พี่น้อง ราคามื้อนี้ ราคางัวถูกๆ ก็พอซื้อพอฟังอยู่ ช่วงนี้ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงแล้วก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นฮ้องแพงซื่อๆ เด้ ที่หน่อยที่แรกนี่ เพิ่นฮ้องแพงๆ แต่ว่าเวลาขายแล้วขายถูก เพิ่นว่าราคาฮ้องกับราคาขายนี่สิต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเพิ่นฮ้องใส่ยูทูบนั่นเพิ่นก็ฮ้องแพงพร้อมเด้ กับเวลาฮ้องในสนามก็ฮ้องแพง แต่ว่าเฮาต่อรองกันขอกันดีๆ เพิ่นก็ลดให้ นี่พี่น้องอะ 13,500 เบิ่งเอาโลด ก็พอเลี้ยง